คืออย่างนี้สำหรับยา aspirin นะครับ clopidogrel นะครับ ticagrelor เนี่ยพวกนี้เขาเรียกว่ายาต้านเกล็ดเลือดนะครับซึ่งเอาภาษาไทยง่ายๆก็คือมันเป็นยาป้องกันเส้นเลือดตีบนะครับจากการที่คนที่มีเส้นเลือดมันตีบอยู่แล้วเนี่ย นะเขาเรียกว่าเส้นเลือดตีบเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดจากผนังหลอดเลือดเนี่ยมันเป็น เอาง่ายๆคือมันเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับด้วยคราบไขมันหินปูนนะ กรณีที่เส้นเลือดตีบแล้วทำให้โฟของเลือดเนี่ยมันไหล ไม่ดีนะครับคือปกติถ้าหลอดเลือดปกติเนี่ยเลือดมันจะไหลวนปกติดีนะ ปัญหาคือถ้าพอมันมีตีบปุ๊บเนี่ยเลือดมันก็จะไหลวนผิดปกตินะครับความเร็วตรงบริเวณจุดที่มันตีบมันจะเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้แหละถ้ามีเนี่ยมันถึงจะต้องทานยา ต้านเกล็ดเลือดยากันเส้นเลือดตีบนะครับนะก็คือเส้นเลือดตีบตรงนี้ก็จะมีตั้งแต่ว่าหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดที่แขนขานะครับถ้ามีหลักฐานว่าเส้นเลือดตีบเนี่ยก็คงต้องทานตลอดชีวิต นะครับนะ หรือบางคนใส่ขดลวดคือเส้นเลือดตีบไปแล้วไปถ่างขดลวดเนี่ยพวกนี้ก็หลังจากนี้ก็คือจะต้องมีการกินยาพวกนี้นะครับ คำถามคือถ้าเรายังไม่มีเส้นเลือดตีบ นะครับหรือเรามีอาการเข้าข่ายสงสัยแต่ยังไม่มีปัจจัยเสี่ยงยังไม่ได้มีเส้นเลือดตีบเนี่ย อันนี้จริงๆคือ ก็อาจจะไม่ได้ต้องทานยานะครับนะมันก็อาจจะมีบางคนว่ายกตัวอย่างบางคนอาจจะ มีประวัติญาติสายตรงเป็นนะครับ นะ อันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าญาติสายตรงเป็นเนี่ยเขาเป็นมีความเสี่ยงพันธุกรรมไหมคือเขาเป็นในอายุน้อยแล้วเส้นเลือดเขาตีบจริงไหมเพราะว่าไอ้คำว่าเป็นเนี่ยมันเป็นได้หลายอย่าง นะ ของเราเนี่ยสรุปก็คือ เรายังไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยง ยังไม่ได้มีเส้นเลือดตีบนะครับปัจจัยเสี่ยงก็คือ เบาหวานเป็นหลักนะครับสูบบุหรี่อย่างมากเป็นระยะเวลานาน นะครับ สองอย่างเนี้ยถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงนะครับเราอาจจะมาคิดคำนวณกับปัจจัยอย่างอื่นเช่นความดันไขมันอ้วนลงพุง นะครับ นะจริงๆเราสามารถคิดได้ว่าจำเป็นจะต้องทานยาตัวนี้หรือเปล่านะครับใช้แอปพลิเคชันคิดได้แต่สรุปคือเราคิดมาแล้วหมอคิดมาแล้วของเรายังไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยง นะครับที่จำเป็นต้องทานแล้วเราไม่ได้มีเส้นเลือดตีบนะครับ ฉะนั้นอันนี้เราจะ สามารถตัดสินใจได้เองระหว่างจะต้องทานยาหรือไม่ทานยาซึ่งหมอแนะนำแล้วนะครับว่า ถ้าทานตอนนี้เรายังอาจจะยังไม่ได้มีประโยชน์จากยา นะครับ แต่คำถามว่าเราถามว่าเอ๊ะถ้าไม่ทานยาแล้วจะเป็นไหมอันนี้ตอบไม่ได้เพราะว่าการเป็นใดๆมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยซึ่ง เหตุปัจจัยเราตอนนี้ก็คงจะมีเรื่องของอายุที่เดินหน้านะครับ นะ แล้วก็ความดันไขมันซึ่งเรามีการตรวจเป็นระยะระยะเรายังไม่มี แต่ว่าต้องมีการตรวจติดตามไปเป็นระยะระยะ เพราะเรายังอายุ 60 กว่านะครับ 70 อาจจะมีก็ได้ ตอนนี้อาจจะยังไม่มี นะครับ สรุปก็คือ ถ้าเรายังไม่มีเส้นเลือดตีบเรายังไม่มีปัจจัยเสี่ยงเนี่ย ยาต้านเกล็ดเลือดที่กล่าวมานะครับ aspirin นะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้จำเป็นจะต้องกินนะครับ ถามว่าไม่มีเลยทุกอย่างเนี่ยแล้วเราอยากกินเนี่ยได้ไหมได้ แต่ว่าประโยชน์จากยาจะไม่มี นะครับ ประมาณนี้